สวัสดีจ้า พบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะก็ตามคำขอเลยนะคะ พี่จะมาสอนทำเสื้อฟรีนะคะทำได้นะคะทั้งมือถือและคอมนะคะ ฟรีไม่เสีย Robux เลยนะคะ Robux หมด Robux หมดเหรอ ตั้งนี่เลย ร้านนารุช็อปร้านเติมเกม Roblox อันดับต้นๆของเมืองไทย บริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม หรือบริการกดผลกด game pass ทำหมัดหาดาบและรับฟาร์ม map Blox Fruits หรืออยากได้ไก่ตันไปขิงไปเลือกกันเลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ เสื้อที่เราจะไปทำนะคะก็เป็น T-shirt นะคะ และเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวพี่จะเอาตัวของน้องอาคูมานะคะ เป็นตัวที่ทำเสื้อฟรีนะคะ เพราะตัวของน้องอาคูมาเนี่ยยังไม่มี Robux นะคะ วิธีทำนะคะต้องบอกเลยว่าง่ายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน Roblox นะคะของน้องอาคูมาแล้วนะคะ ไม่มี Robux นะคะศูนย์ Robux อยู่นะคะ วิธีทำนะคะให้เรากดไปที่ Create นะคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ เพราะว่าตัวของน้องเนี่ยเคยทำ game pass ไว้แล้วนะคะ แต่ถ้าใครไม่เคยทำนะคะ ให้เรากดไปที่ Create นะคะ มันจะขึ้นหน้านี้นะคะ แล้วก็ไปตรงที่ Start Creating นะคะ แล้วก็กดบรรทัดที่ 2 เลยนะคะ พอกดแล้วมันก็จะมาหน้านี้เหมือนกันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปที่ T-shirt นะคะ T-shirt นะคะจะเป็นเสื้อที่เราสามารถสร้างได้ฟรีนะคะ ไม่เสีย Robux เลย สร้างไว้ใส่เองได้นะคะ ถ้าใครยังไม่มีภาพนะคะ ก็ไปที่ Google ก่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์ Roblox นะคะ T-shirt นะคะ นี่นะคะ ถ้าใครยังไม่มีลายเสื้อนะคะ แล้วยังไม่ได้ทำเองนะคะ อยากจะมาลองหาใน Google ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ไปที่ค้นรูปนะคะ เราก็จะเห็นแบบลายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่อันนี้ก็ใช้ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็อย่าหารูปอะไรที่มันโป๊เกินไปนะคะ มันอาจจะโดนแบบเซ็นเซอร์ได้นะคะ ทาง Roblox จะไม่ให้ใช้นะคะ ก็เราชอบรูปไหนนะคะ เราก็กด save ไปได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ได้เลือกลายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องต้องการภาพไหนน้องก็ลองเลือกไปดูก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครถนัดทำเองก็ทำเองได้เลยเนาะ เมื่อเรามีภาพเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้เรากดตรงนี้เลยนะคะ กดเรียกดูนะคะ หรือว่ากดโหลดนะคะ อันนี้นะคะเป็นภาพที่พี่โหลดมาไว้นะคะ ไม่ได้ทำเองนะ ภาพที่ทำเองนี่มีแค่2อันนี้นะ อันเดี๋ยวจะเลือกอันนี้ออกมานะคะ I love cat นะคะ อันนี้พี่ทำเอง เราก็เปลี่ยนชื่อนะคะ เปลี่ยนชื่อเป็นเสื้อของเรานะคะ จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็กดอัปโหลดเลย แค่นี้นะคะ เราก็จะมีเสื้อ T-shirt เอาไว้ใช้แล้วนะคะ ส่วนภาพนะคะเราต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ บางทีมันขึ้นช้าเนาะ เราสามารถทำใส่เองและทำขายได้นะคะ แต่ว่าเวลาทำขายอ่ะมันจะต้องเสียที่10 Robux เดี๋ยวลองกดให้ดูนะคะ กดที่ฟันเฟืองไอ้รูปที่เราโหลดมานะคะ แล้วกด config นะคะ นี่นะคะ รูปมันยังไม่ขึ้นเนาะ ก็กด sell กด sell แล้วเปิดด้านหลังนี่นะคะ มันก็จะมีราคาอยู่นะคะ เราจะได้ 70% จากการขายนะคะ ก็เหลือ1 Robux นะคะ ถ้าเราขายที่2นะคะ เดี๋ยวลองกด save ดู มันจะขึ้นว่า คุณขายไม่ได้ ถ้าคุณจะขายเสื้อนะ T-shirt คุณต้องเสีย 10 Robux ในการขายนะคะ จะขาย 2 Robux อ่ะแต่ต้องเสีย 10 Robux อ่ะ <laughs> มันสำหรับแบบคนที่เขาคิดว่าเขาทำขายได้ไง ก็เสีย 10 Robux แต่ทำขายได้หลายร้อยตัวเงี้ย มันก็ไม่แพงใช่ไหมคะแต่อันนี้นะคะ เราไม่ได้ทำขายเราปิดไป จากนั้นไปดูที่อวตารของเรานะคะ ขึ้นหรือยัง ขึ้นแล้วนะคะ I love cat นะคะ เดี๋ยวขอถอดเสื้อออกก่อนนะคะ เสื้อเยอะเหลือเกิน และนี่ก็คือ T-shirt ที่พี่สร้างเมื่อกี้นะคะ เสื้อ T-shirt ของเกม Roblox นะคะ มันไม่ใช่เสื้อที่เป็นมีแขนมีด้านหน้ามีด้านหลังอะไรแบบนี้นะคะ เสื้อ T-shirt ของทาง Roblox นะคะ มันก็จะเป็นแบบ เหมือนด้านหน้าอย่างเดียวอ่ะ บางคนก็ทำแบบเป็นสีแบบนี้นะคะ บางคนก็ทำเป็น PNG มานะคะ เดี๋ยวไปลองใส่แบบอื่นกันดูนะคะ อันนี้เป็นลายฮาโลวีนนะคะ นี่ ถ้าเราจะใส่ลาย T-shirt แบบนี้นะคะ เราก็ต้องใส่แบบเสื้อที่มันเรียบๆสีเรียบๆหน่อยนะคะ จะเป็นสีขาวสีดำอะไรแบบนี้รูปก็จะเด่น รูปนี้นะคะจะไม่เห็นพื้นที่เป็นด้านหลังใช่ไหมคะ เพราะรูปนี้เป็นรูป PNG นะคะ หรือว่ารูปที่ไม่มีพื้นหลังนั่นเองนะคะทำแบบง่ายๆเลยนะคะทำใช้เองได้เลยนะคะ วิธีทำในมือถือก็ไม่ยากนะทำเหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูวิธีทำในมือถือนะคะ วิธีทำในมือถือนะคะ เอาง่ายๆเลยก็ไปหลักๆที่ Google Chrome เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ Roblox นะคะ ไปเว็บ Roblox เลย กด Continue in Browser จากนั้นนะคะก็ไปที่ Create นะคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้ใช่ไหม ก็กด 3 จุดด้านบนนะคะ จะเห็นคำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะ ก็คลิกเลย มันก็จะมาหน้าแบบเดียวกันกับในคอมพิวเตอร์เลยนะคะ จากนั้นก็คลิก T-shirt จากนั้นก็เหมือนเดิมเลย เลือกไฟล์ เลือกภาพนะคะที่เราอยากได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนชื่อภาพด้วยนะคะ จากนั้นนะคะก็กดอัปโหลดเลย เรียบร้อย จากนั้นก็ลองไปดูที่ตัวนะคะ แมวจ๋ากำลังโหลดอยู่นะทุกคนเนี่ย แมวจ๋ากำลังโหลดอยู่นะคะทำได้เหมือนกันนะคะแต่ไม่ยากเลยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นภาพจากในมือถือนะเป็นภาพที่พี่ถ่ายแมวมาเล่นๆเฉยๆนะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการนะคะทำ T-shirt นะคะ หรือว่าเสื้อใน Roblox นะคะ ใส่เองนะคะ ฟรีๆเลย ไม่เสีย Robux สักเหรียญนะคะทำได้ฟรีทั้งในมือถือและคอมนะคะทำไม่ยากเลยนะคะทำลายเสื้อไม่เป็นนะคะ ก็โหลดเอาจาก Google ได้นะคะ หรือว่าถ้ามีฝีมือหน่อยอยากวาดรูปเองก็วาดเองได้เลยนะคะ ขอย้ำนะคะว่าเสื้อ T-shirt ในเกม Roblox นะคะ เวลาเราใส่แล้วมันจะเป็นแค่แบบรูปภาพด้านหน้าเฉยๆนะคะ ถ้าเราเอาภาพที่มีสีพื้นหลังมา มันก็จะแปะอยู่ด้านหน้า ถ้าเราเอาภาพแบบ ที่ตอนนี้อาคูมาใส่อยู่นะคะ เป็นหมวกฟักทองใส่หมวกเนี้ยไม่มีพื้นหลังมันก็จะมาเป็นแค่รูปแบบนี้เลยนะคะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ อยากให้ทำอะไรอีกนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกพี่ได้นะคะ ถ้าไหนพี่ทำได้นะคะ พี่ก็จะทำให้พวกเราดูนะคะ คลิปนี้พี่ใหม่กับน้องอาคูมาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ